ว่า ความรู้วันนี้เนี่ยของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันลงตัวแบบสุดๆเลย เพราะว่าแค่ภาพอันนี้เนี่ยคะขันธ์ห้า ขันธ์ห้าตรงนี้เนี่ยของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าไม่เหลืออะไรทิ้งไว้ตองแต่งเลย nothing left dangling เข้าใจไหม แค่รูปตรงนี้เนี่ยรูปที่เรียกรูปะตรงนี้หมายถึงตัวเราจนสุดขอบจักรวาล เพราะจักรวาลอันนี้จักรวาลที่เนี่ยใหญ่โตมโหฬารในนี้ก็คือจักรวาลของภาพ จักรวาลของเสียง จักรวาลของกลิ่นของรสและของสัมผัส ฉะนั้นตรงนี้รูปตัวเดียวเนี่ย ก็คือตัวเราจนสุดขอบจักรวาลไม่มีอะไรเหลือ ไอน์สไตน์ใช้สองคำนะคะ ก็คือรูปกับอะไรเนี่ย สสารกับพลังงานใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยเขาจะแปลงเป็นพลังงาน ไอน์สไตน์เนี่ยเขาก็รู้แค่นี้นะเขารู้เขาก็ใช้เพียงสสารกับพลังงานก็คือครอบคลุมทุกอย่างในจักรวาลของรูป แต่พระพุทธเจ้าใช้คำเดียวคือรูปคำเดียว ฉะนั้นสสารกับพลังงานที่ไอน์สไตน์บอกว่ามันเหมือนกันเท่าเทียมกันเนี่ยที่จริงแล้วในแง่นี้พระพุทธเจ้ารู้ก่อน พระพุทธเจ้าใช้คำเดียว ไอน์สไตน์ใช้สองคำเข้าใจไหมฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจักรวาลของรูปหมดละ แล้วมาตรงนี้ก็เป็นจักรวาลของนามทั้งหมด ข้างในของเราเนี่ยที่มันโอ้โหมันอะไรเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะเนี่ยนะมันเป็นจักรวาลที่มันใหญ่มาก คุณไปดูความคิดเนี่ยของคน จินตนาการของคนเนี่ยใครที่เขียนเรื่อง Lord of the Ring อ่ะโอ้โหคุณไปดูทั้งภาษาทั้งคิดอะไรโอ้ยมันซับซ้อนมากจนดูเหมือนกับยิ่งใหญ่อะไรต่ออะไรมาก ซึ่งเป็นจักรวาลที่ใหญ่มากข้างใน แต่ในที่สุดแล้วมันรวบลงมาเหลือตัวเดียวคือเจอรี่ ไอ้เจอรี่ตัวสังขารตัวนี้ นะคะเจอรี่ตัวสังขารตัวนี้เนี่ยเนี่ยน้องซูนเขาทำมาให้อีกอันหนึ่งตรงนี้ดีนะดีมากเลยเออเห็นไหมเจอรี่เจอรี่ตัวสังขารตัวนี้มันทำงานกับเจอรี่ตัวสังสัญญา ใช่ไหมกล่องสัญญาของเราที่เก็บข้อมูลข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันก็มาป้อนใช่ไหมมาป้อนเนี่ยให้กับเจอรี่ตัวสังขารซึ่งเป็นเครื่องจักรกลใหญ่เลยเนี่ยเอาข้อมูลพวกนี้ถ้าใครอ่านมากข้อมูลมันก็เยอะใช่ไหมข้อมูลมันก็เยอะแล้วก็เนี่ยใส่เข้ามาแล้วมันก็ออกมาเนี่ยเป็นความคิดบวกอ่ะ แม้ความคิดอันนี้ความคิดลบนะ แต่ความคิดที่เป็นกลางๆเนี่ย ความรู้ทั้งหลายเนี่ยความรู้ทางโลกทั้งหมดเนี่ยนะคะล้วนเป็นการทำงานของเจอรี่ทั้งสิ้นเนี่ยเป็นเครื่องจักรอันใหญ่เลยที่สามารถเนี่ยนะสร้างความรู้อะไรต่ออะไรเยอะแยะเป็นการทำงานของเจอรี่เท่านั้นทั้งนั้นนะคะใครอ่านมากก็สามารถเอาข้อมูลมาป้อนมากป้อนแล้วมันก็คิดอะไรของมันนะสเปะสปะสเปะสปะไปเรื่อย แต่ไม่ว่าจะสเปะสปะอะไรอย่างไร ทั้งหมดนี้เป็นการทำงานของธาตุ ธรรมชาติกลางๆของเจอรี่ คุณต้องตีตรงนี้ให้แตกนะ ถ้าตีตรงนี้แตกคุณซาโตริได้เร็วมากเลย เจอรี่ตัวสังขารเนี่ย เป็นธรรมชาติของมันที่ดิฉันบอกว่าดินแข็ง น้ำไหลไฟร้อนลมปลิว สังขารธาตุตัวนี้เป็นเครื่องจักรที่มันปรุง หน้าที่ของมันคือปรุงอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นการปรุงบวก ปรุงลบ ปรุงแบบกลางๆ มันปรุงทั้งนั้น เข้าใจไหม ตรงนี้เป็น element เป็นธาตุที่มันอยู่ในในก้อนชีวิตนี้ของเรา ที่ทุกคนมีอยู่ ฉะนั้นการทำงานของเจอรี่ในลักษณะตรงนี้มันจึงมาทำให้ชีวิตของเราวุ่นวาย เข้าใจไหม ทำให้ชีวิตเนี่ยของเราวุ่นวาย เนี่ย ฉะนั้นจักรวาลข้างในของเราตรงนี้ นะ ไม่ว่ามันจะวิวิสมาลาพิสดารมากมายอะไรอย่างไร รวบลงมาแล้ว เหลือตัวเดียวคือเจอรี่ นะคะ เจอรี่ที่มันมามีปฏิกิริยากับตัวใจของเรา ฉะนั้นห้าขันธ์หกอายตนะตรงนี้ พระพุทธเจ้าครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล สัพเพ ธัมมา ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรตกร่องเลย ไม่มีเลย เนี่ยตรงนี้โอ้โหมันสุดยอดมาก สุดยอดมาก ความรู้ของฝรั่งเหรอ ไม่ได้เสี้ยว ไม่ได้เสี้ยว คุณไปข้ามน้ำข้ามทะเล ฝรั่งนะอย่างมากเหรอ เก่งที่สุดก็มาเนี่ยสร้างไอ้พวกนี้ให้เรา นะ ให้เราเนี่ยมานั่งเขี่ยๆฟังๆ แล้วก็เป็นซอมบี้ เนี่ยอะไรต่ออะไร เก่งแค่นั้นเองอ่ะ มันไม่มีอะไรมากกว่านั้น เข้าใจไหม ไม่มีอะไรมากกว่านั้น คุณดูสตีเวนฮอว์กิงสิ นี่ก็ระดับอะไรอัจฉริยะอ่ะ แล้วมาพูดยังไงอ่ะ พูดบอกว่าอะไรอ่ะ สมองของมนุษย์เนี่ยก็เหมือนกับไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย ความตายก็เหมือนกับไอ้ปิดจอคอมพิวเตอร์ ปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ สวรรค์นรกไม่มีชีวิตหลังตายไม่มีจบตรงนั้น ไอ คิว ทางโลก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จริง แต่ ไอ คิว ทางธรรมติดลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ติดลบ เข้าใจไหมพูดอย่างนี้ หนังสือของเขาขายที ยี่สิบ ล้านเล่ม ฉะนั้นความคิดของเขาเนี่ย มันจะมีผลกระทบต่อพวกคุณยังไง ในขณะที่คนเนี่ยพูด พูดเนี่ยอย่างนี้เนี่ย หนังสือขายไม่ออก ขายไม่ออก แต่ไอ้คนเนี่ยติดลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ไอ คิว ติดลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ทางธรรมเนี่ย ขายที ยี่สิบสามสิบ ล้านเล่ม ฉะนั้นโลกนี้เนี่ยคุณจะต้องดูให้ออกนะมิคสัญญีจังๆเลย เนี่ยดิฉันอ่านไปอ่านในเนี่ยไอ้บล็อกพวกนั้นน่ะคนก็พอเขาพูดอย่างนี้ออกมาพวกชาวคริสต์อะไรมาเขาถูกต้านเยอะนะถูกต้านเยอะอะไรต่ออะไรพวกพูดอย่างนี้พูดไม่ได้ไม่ได้อะไรเนี่ยแล้วบางคนก็บอกว่า เธอจะไปรู้มากกว่าสตีเวนฮอว์กิงได้ยังไงเขาเป็นอัจฉริยะนะเห็นไหมพูดอย่างเงี้ยจบเลย เนี่ยแล้วคนส่วนมากตอนนี้เนี่ยก็มักจะชอบเนี่ยใครที่มีเงินเยอะๆมีเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจมีความรู้สูงๆจบด็อกเตอร์อะไรเนี่ยโอ้ยเทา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 เนี่ยแน่ๆให้เขาใช่ไหม ใช่ไหมแต่ไอ้คนพูดจริงพูดสัจธรรมเนี่ยไม่มีใครฟังตรงนี้เป็นเรื่อง กับกับหัวกับหางและสังคมเนี่ยกลับหัวกับหางดิฉันจึงบอกว่าต้องมีบารมีจริงๆจึงมีโอกาสได้มานั่งฟังอย่างนี้ ไม่งั้นคุณก็นั่งนั่งฟังแต่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ใช่ไหมฉะนั้น อย่าไปหวือหวาอะไรมากกับฝรั่งดิฉันอยู่กับฝรั่งเนี่ย <laughs> ดิฉันจะไม่รู้ ใช่ไหม เนี่ยไอ้ความเนี่ยนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยห้าขันธ์หกอายตนะทุกอย่างหมดจดนะคะและก็ยังสามารถที่จะรู้การทำงานเนี่ยของสิ่งที่รู้ยากที่สุดนี่ด้วย เนี่ยรู้ยากที่สุดตรงนี้ฝรั่งเนี่ยไม่มีทางไม่มีทางเลยที่จะเจาะได้อย่างเรื่องของมาร์ตินก็ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะอธิบายยังไงคุณเคยเห็นคนที่มีอยู่ในอาการโคม่าแบบบางทีโคม่าทีนะสิบยี่สิบสามสิบปียังมียี่สิบกว่าปีแล้วจู่ๆก็ตื่นขึ้นมา นะจู่ๆก็ตื่นขึ้นมานะแล้วตื่นขึ้นมาแล้วบางคนเนี่ยยังพูดอีกหนึ่งภาษาได้ด้วยซ้ำพูดอีกหนึ่งภาษาได้ด้วยนะหรือทำอะไรสิ่งที่เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องแปลกมากแต่ตรงนี้เนี่ยต้องการเนี่ยให้คุณเนี่ยรู้นะคะว่า ตัวกายเนี่ยนะถ้าเกิดตัวกายเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยนะตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมันเป็นนามมันมีเชื้อไวรัสติดไม่ได้โรคภัยไข้เจ็บของตัวนี้ก็คือเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากเจอรี่เนี่ยนำนะคะนำเอ่อนำปัญหามาให้เรานี่คือโรคภัยไข้เจ็บของตัวใจซึ่งก็ยังเป็นฝ่ายนามอยู่นะคะแต่ว่าเนี่ยในกรณีของมาร์ตินอย่างนี้นะเห็นไหมกายของเขาเนี่ยพิการไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าตัวใจของเขาเจอรี่ของเขาเนี่ยสดสดเลยสดสดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยฉะนั้นจึงเป็นเรื่องทรมานมากแล้วเป็นเรื่องถ้าคิดไปนะคนดีๆคิดไปเนี่ยมันน่ากลัวว่าโอ้โห มันก็ใช่ไหมอยู่ในโลกเหมือนกับถูกขังอยู่ในโลกของตัวเองข้างในคนเดียวแล้วสื่อสารกับข้างนอกไม่ได้เพราะสะพานตาหูจมูกลิ้นกายมันหักลงตาไม่หักหรอกเพราะก็ยังเห็นหูที่จริงมันก็ไม่หักแต่ว่าไอ้ส่วนของไอ้เนิร์ฟร่างกายมันหักหมดเสียหายหมดนะคะ โอเคนะคะก่อนก่อนที่จะ ไปทานข้าวดิฉันจะขอแก้นิดนึงนะคะคุณเอ่อเพื่อนท่านผู้เข้าอบรมท่านหนึ่งเนี่ยได้มา เอ่อท้วงดิฉันนะคะบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยอเมริกาเป็นประเทศประเทศเดียวที่เขาพิมพ์เงินใช่ไหมพิมพ์เงินเองได้โดยจากลม จากลมพิมพ์เงินจากลมเนี่ยโดยที่ไม่มีทุนสำรองอะไรทั้งสิ้นแต่ในเมืองไทยเรา ทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าจะต้องมีเงินสำรองนะคะตรงนี้ก็เป็นข้อมูลทางเศรษฐศาสตร์ข้อมูลที่ดิฉันได้มาเนี่ยยอมรับว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยส่วนมากก็คือสิ่งที่เนี่ยเกิดขึ้นในอเมริกา เกิดขึ้นในอเมริกาที่เขาพิมพ์เงินจากลมเนี่ยจริงๆคือไม่มีเงินจริงๆอ่ะไม่มีเงินแต่ก็ใครจะกู้หนี้ยืมสินเนี่ยก็เอาไปเอาไปแล้วเดี๋ยวนี้เงินก็ออกมาจากเนี่ยเงินกับหนี้เป็นเรื่องเดียวกันเงินเขาสร้างเงินจากหนี้สินเข้าใจไหมคุณจึงสังเกตสิว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาอยากจะให้คุณเนี่ยใช้บัตรเครดิตใช่ไหมกันเยอะๆสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหโปรยปลายเนี่ยให้ใช้เครดิตเครดิตเพราะการเครดิตก็เหมือนกับเป็นการสร้างเงินขึ้นมานะแต่เนี่ยนี่คือสิ่งที่อเมริกาเขาทำแล้วประเทศนี้เนี่ยกำลังจะ ปัญหามากเหลือเกินกำลังจะล่มจมแต่อย่างว่าเราก็กระทบด้วยในแง่ที่ว่าเขาก็พิมพ์เงินออกมาจากลมเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปใน ไอ เอ็ม เอฟ ใส่เข้าไปใน World Bank แล้วเราไปยืมเข้ามา เข้าใจไหมยืมเข้ามาแล้วเราก็เป็นหนี้สินก็กระทบกันไปหมดแต่สิ่งที่อยากให้สังเกตด้วยนะคะทำไมนะคุณลองไปถามว่าทำไมธนาคารทั้งหลายตึกของเขาจึงใหญ่โตมโหฬารวิวิสมาลา ใช่ไหมตึกธนาคารทั้งหลายคุณไปดูธนาคารกรุงเทพธนาคารเนี่ยมันจะต้องมีอะไรในนั้นที่ทำให้เนี่ยกลุ่มนายธนาคารเนี่ยทำเงินได้ง่ายมาก ได้ได้เยอะมากนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปพักทานอาหารกันแล้วก็กลับมาไทเก๊กพอเสร็จไทเก๊กเดี๋ยวเราจะนวดสมาธิ นะคะจะมีการนวดสมาธิเราอาจจะคุยอะไรกันเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนนะคะเสร็จแล้วเออก่อนจบก็จะ